สวัสดีครับทุกทุกท่าน คลิปนี้จะมาแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ทรงครูเซอร์ช็อปเปอร์ที่น่าซื้อในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมีรุ่นไหนกันบ้าง ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ Honda Rebel สามร้อย ดีไซน์ตัวรถเป็นการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและคลาสสิก เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำและจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดสตาร์ทมือไฟฟ้า ไฟส่องสว่างด้านหน้าทรงกลมขนาดใหญ่ ส่วนไฟท้ายและไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมด ถังน้ำมันรูปทรงปราดเปรียว เบาะนั่งแยกเป็นสองส่วนสำหรับคนขี่และคนซ้อน หน้าปัดเรือนไมล์ทรงกลม บอกสถานะน้ำมันเชื้อเพลิง ความเร็วนาฬิกาและตำแหน่งเกียร์ ด้านข้างตัวรถเป็นแบบเปิดโล่งให้เห็นโครงรถ ช่วงล่างใช้ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้ว ยางหน้า หนึ่งร้อยสามสิบทับเก้าสิบ และยางหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบทับแปดสิบ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกพร้อมระบบ เอ บี เอส ระบบกันสะเทือนหน้าเทเลสโคปิกขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร สามารถนำไปคัสตอมหรือตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามสไตล์ของตัวเอง เครื่องยนต์มีขนาดไม่ใหญ่นักและถือเป็นรุ่นเล็กสุดสำหรับรถกลุ่มนี้ใช้ขี่ในเมือง รวมถึงเดินทางไกลได้ในงบประมาณไม่สูงมาก ราคาเปิดตัวที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท RoyalEnfield Meteor สามร้อยห้าสิบ เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่เข้ามาเสริมทัพมอเตอร์ไซค์ทรงครูเซอร์ที่หลายคนชื่นชอบในการปรับโฉมในครั้งนี้ ทั้งในแง่ของเครื่องยนต์ การประกอบที่เข้ากันได้อย่างกลมกลืน ทำให้รถรุ่นนี้มีความทันสมัยยกระดับขึ้นสู่ท็อปคลาสได้อย่างแท้จริง ด้วยระบบระบายความร้อนด้วยอากาศแอร์ออยล์คูล ใช้กระบอกสูบเดี่ยวขนาด สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ทำให้ Meteor สามร้อยห้าสิบ สามารถสร้างขุมพลังสูงสุด ยี่สิบจุดสอง แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที ทำให้เกิดเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของรถมอเตอร์ไซค์ทรงครูเซอร์ เสริมบาลานซ์ชาร์ปแบบใหม่ ช่วยให้รู้สึกขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลระบบจ่ายน้ำมันแบบไฟฟ้า เครื่องยนต์ใหม่ มีเกียร์ ห้า สปีด ใช้ล้ออัลลอยและยางแบบไม่มียางใน เป็นมอเตอร์ไซค์ทำให้นักขับขี่ได้รับความสะดวกสบาย โดยเฉพาะเมื่อต้องขับขี่บนเส้นทางที่มีระยะไกลและรูปทรงของรถเพื่อการขับขี่ท่องเที่ยวขนานแท้ราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไฮซอง อากิล่า จี วี สามร้อย รถคลาสสิกสไตล์ครูเซอร์ช็อปเปอร์ สัญชาติจีน รูปทรงสวยงามแฝงไปด้วยความดุดัน การออกแบบโดยรวมจะเน้นเส้นสายที่เรียบง่ายแบบมินิมอล ท่าทางการขับขี่ของตัวรถนั้น เน้นความสะดวกสบายในการใช้งานในเมืองเป็นหลัก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองร้อยเก้าสิบหก ซีซี แบบ สอง สูบ V-Twin วางตำแหน่ง หกสิบ องศา ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ในส่วนของแรงม้านั้นให้มาอยู่สูงสุดที่ ยี่สิบเก้าจุดหก ซี ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดนั้นให้มาที่ ยี่สิบห้าจุดหก นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที หน้าจอแสดงผลเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอล ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ที่ให้มานั้นสามารถตอบสนองได้ดี การ control รถโดยรวมนั้นทำได้ดีให้ความสนุกในการขับขี่สูง และวัสดุที่ใช้ประกอบรถแต่ละชิ้นก็ถือว่าผ่านมาตรฐานแบบสบายๆ ราคาขายที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท Honda Rebel ห้าร้อย รถมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์ขนาดกลางของตระกูล Rebel ดีไซน์ผสมผสานความโมเดิร์นและคลาสสิก เหมาะสำหรับการขี่ทางไกล ด้วยตำแหน่งท่านั่งที่เป็นธรรมชาติมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ แบบ สอง สูบเรียง ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด ส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีด พร้อมสลิปเปอร์คลัตช์ลดแรงกระชากเมื่อเปลี่ยนเกียร์ต่ำ ระบบไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี ไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่ ไฟท้ายและไฟเลี้ยวแยกส่วน หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลทรงกลมสไตล์ย้อนยุค บอกความเร็ว ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และตำแหน่งเกียร์ ตัวรถเป็นแบบโชว์เฟรม ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เบาะนั่งแบบหนังแยกคนละส่วนคนขี่กับคนซ้อน ช่วงล่างใช้ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้ว ระบบกันสะเทือนหน้าเทเลสโคปิกขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ด้านหลังโช้คอัพคู่ ส่วนเบรกให้มาเป็นดิสหน้าและหลังพร้อม เอ บี เอส ขนาดความจุถังน้ำมัน สิบเอ็ดจุดสอง ลิตร ส่วนราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อย บาท RoyalEnfield Super Meteor หกร้อยห้าสิบ มอเตอร์ไซค์ทรงครูเซอร์สายกลางสุดเท่สุดคลาสสิกสำหรับรูปลักษณ์ตัวรถถูกออกแบบมาให้โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ด้วยไฟทรงกลม ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เสื้อสูบและท่ออลูมิเนียมที่ให้กลิ่นอายแห่งความย้อนยุคเหมือนครูเซอร์ไบในยุคก่อนๆ แต่ยังเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีพร้อมตอบสนองประสบการณ์การขับขี่ของเหล่าไบเกอร์อีกด้วย ในด้านขุมพลังเป็นแบบ สอง สูบ ขนาด หกร้อยสี่สิบแปด ซีซี ให้พละกำลัง สี่สิบหกจุดสี่ แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุด ห้าสิบสองจุดสาม นิวตันเมตร ลมที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที พร้อมระบบเกียร์ หก สปีด ทั้งยังให้ระบบสตาร์ทมือ ช่วงล่างที่ระบบกันสะเทือนกับโช้คแบบหัวกลับ และโช้คหลังสปริงคู่ปรับพรีโหลดได้ ห้า ระดับคาลิเปอร์สูบเดียวจากไบเบ้ พร้อมระบบ เอ บี เอส เทคโนโลยีที่เข้ามาอำนวยความสะดวกในการขับขี่ของรุ่นนี้ประกอบไปด้วย หน้าจอเรือนไมล์อนาล็อกดิจิตอล แจ้งระบบต่างๆ เช่น รอบเครื่องยนต์ ไฟบอกเกียร์ มาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิง นาฬิกาและมาตรวัดระยะทาง ก้านคลัตช์และเบรกแบบปรับได้ พร้อมฟังก์ชันเชื่อมต่อข้อมูลผ่านสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธกับ ที บี ที ช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่บริเวณใต้แผงคอด้านซ้ายและระบบไฟส่องสว่างจะเป็น แอล อี ดี รอบคัน ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ขอบคุณที่รับชมจนจบ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิป และฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ